กล่อง ECU เนี่ยถ้าเกิดการหลับระหว่างการทำงานเนี่ยก็ บางตัวเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่ากล่องเลยนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย เรียกกล่อง ECU ของรถจักรยานยนต์นะครับณปัจจุบันเนี่ยกล่อง ECU ของรถจักรยานยนต์ที่เป็นระบบหัวฉีดเนี่ย เราสามารถแก้ไขข้อมูล แก้ไขซอฟต์แวร์ด้านในของกล่องได้ หรือที่เรียกกันว่า รีแมฟ นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เป็นกระแสที่กำลังมาแรง เนื่องจากว่าการรีแมปกล่อง ECU เนี่ยส่วนมากแล้วมันจะให้ผลดีผลตอบสนองที่ดี เพิ่มสมรรถนะ การขับขี่รถจักรยานยนต์ของเราคือเหมือนอัปเกรดรถของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิมที่มันดีอยู่แล้วครับให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่ หลายๆท่านเนี่ย คงจะมองถึง เพียงแค่ข้อดีครับ ยัง หลายๆท่านคาดไม่ถึงว่าการรีแมปกล่อง ECU เนี่ย มันมี ข้อควรระวัง มันมี สิ่งที่ควรรู้ก่อนทำการรีแมป เนื่องจากว่า ปัญหาระหว่างที่เราทำการรีแมปกล่อง ECU เนี่ยมีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันก่อนทำการรีแมปทุกครั้งนะครับ สิ่งที่เราควรรู้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ลำดับแรกเลยที่ตัวรถจักรยานยนต์เนี่ย หากว่าเรารีแมปในตัวรถนะครับ แบตเตอรี่ในตัวรถจักรยานยนต์ของลูกค้าหรือของเพื่อนๆเนี่ย จะต้องอยู่ในค่า ไม่ต่ำกว่า 12 โวลต์นะครับห้ามต่ำกว่า 12 โวลต์เด็ดขาด ถ้าใช้โน้ตบุ๊กในการรีแมปโน้ตบุ๊กของเรานี่ ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีครับแนะนำให้เสียบสาย ชาร์จไว้ ระหว่างการทำการรีแมปเพราะว่า ถ้าหากว่า เราทำการรีแมปไปเนี่ยแล้วโน้ตบุ๊กของเรามันเกิดการน็อกกลางอากาศเนี่ย มีผลโดยตรง ต่อการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างกล่อง ECU กับเจ้าตัว โน้ตบุ๊กของเราเนี่ย เกิดปัญหาแน่นอนนะครับ หากว่าใช้ PC ในการ รีแมปกล่องเนี่ยก็ให้ระวังเรื่อง ไฟตกไฟดับด้วยนะครับ ถ้าใช้ PC เนี่ยควรจะมีเครื่องสำรองไฟระหว่างการทำงาน ถัดมาก็จุดจ้ำสายไฟที่ต่อระหว่าง ตัวรถหรือว่าตัวกล่องเข้าหาเจ้าตัว PC หรือตัวโน้ตบุ๊กของเราเนี่ย ห้ามหลุดห้ามหลวมเด็ดขาด ถัดมา ไฟล์ที่เราจะยัดใส่เข้าไปยังกล่อง ECU เนี่ยจะต้องเป็นไฟล์ที่ตรงรุ่นครับ และจะต้องเป็นไฟล์ที่สมบูรณ์ที่สุด ขั้นตอนถัดมาคือคำสั่งในการ สั่งทำงานสั่ง reflash หรือสั่ง remap เนี่ย กล่องแต่ละตัวเนี่ยต้องการคำสั่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ คำสั่งจะต้องตรงรุ่น หากว่าคำสั่งผิดพลาดเนี่ย มันจะส่งผลต่อการรับส่งข้อมูล เพราะว่าเจ้าตัวกล่อง ECU เนี่ยมันจะมีตัว safety ครับตัว safety ป้องกันการแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดป้องกัน การเขียนข้อมูลที่ผิดพลาดเข้าหากล่องหากว่ามีการ ส่งข้อมูลที่ผิดพลาดเข้าหากล่องเนี่ย มันจะมีการสั่งหยุดการทำงานของ กล่อง ECU ทันทีนะครับ ปัญหาที่เราตรวจพบระหว่างการทำการ แฟลชกล่อง ECU หรือการ รีแมปกล่อง ECU เนี่ย ส่วนมากที่เราเจอหลักๆเลยก็คือกล่องหลับนะครับกล่องหลับ อาการประมาณว่าเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on แล้วไม่มีเสียงอะไรดังขึ้น ไม่มีเสียงมอเตอร์ปั๊มทำงาน กล่อง ECU เนี่ยถ้าเกิดการหลับระหว่างการทำงานเนี่ยก็ บางตัวเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่ากล่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการทำงาน ในการ reflash หรือ remap เนี่ย ต้องทำอย่างระมัดระวังและก็รอบคอบให้มากที่สุดนะครับ กล่องใบหนึ่งเนี่ยก็ราคาค่าตัวเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะครับ เบิกใหม่เนี่ยก็มี 2,000 อัพ